สบายดีพี่น้องสบายดี เออลุงพลมาฮอดประเทศลาวเลยพี่น้อง มาฮอดประเทศลาว เพื่อนน้องชายอยู่เวียง น้องชายไปหับเอา วันนี้ว่าสิลงไป สวรรณเขต ลงไปบ้านเกิดอยู่สวรรณเขต เอาเมื่อคืนนี่ฝนตก โอ้ย น้ำเต็มเบิด เอื้อยกับน้องชายมาหับเอา มาแต่สวรรณเขต บ้านน้องชายอยู่เวียง เขามีบ้านอยู่นี่แน่มีบ้านอยู่สวรรณเขตเนี่ย ซื้อบ้านไว้อยู่เวียงพอได้ มาก็มาพักพาอาศัย โอ้ยคักเลย ฝนตกเลยเมื่อคืน ลงมาบ้าน ไปหาจับอึ่งรถ น้ำเต็ม โอ้ยเพิ่นปลูกดอกต้นคูนเมียนนั่นน่ะหน้าเฮือนเพิ่น ต้นคูนออกดอกนี่งามแล้วต้นคูน มายามนี้มันดอกมันบ่มี ลุงพลสิลงไป สวรรณเขตพี่น้อง บ้านเกิดลุงพลอยู่สวรรณเขต น้องชายมาหับเอา มาแต่เมื่อวาน พี่สาวลุงพล กำลังเกียมเครื่องเมื่อ ลงเมื่อสวรรณเขต โอ้พังหนองคายเด้อ ขี่รถ เลาะแคมน้ำคลอง อยู่เวียงจันทน์
เสียงควรประทันก็บ่เห็นจักเทื่อ
บ่เห็นจักเทื่อบ่ โอ้ย
บ่ทันเปิดเนาะแปดโมงเขาเปิด
เห็นมา
เราเฮ็ดคักเด้อประตูมันเดี๋ยวนี้นะ
บ่
มันคือแต่เฮามาตะกี้นะ
ทางนี่ทาง
มาอย่างว่าประทันนั้นไปเบิ่งอันนั้นอยู่ก็บ่ได้ไปมานำกันนี่ติ
เลียบแคมคลอง
อ่ะ มาส่งหมู่พลก็มานำกัน ไปนอนอยู่หั่นแหละเฮ็ดเอาได
เนี่ย ผู้ว่าเพิ่นมา บิณฑบาตยามมื้อเช้า อยู่น้อย
งามเลยเนาะ เห็นยามเช้านะอากาศกับบรรยากาศ คักอยู่ได
เดินทางลง ไปบ้านสวรรณเขต น้องชายมาครับ ไปในทางหลัง
ยาคู่ลายแท้ไงเป็นยาคู่นี่
ร้านค้าข้าวจี่ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดข้าวจี่หลายแนวเนาะ เอารถเอารถ เอาเมื่อ ให้เขากินในบ้าน
อันละสามหมื่นบ่เด้อนี่
ก้อนหนึ่งว่ะ
ก้อนหนึ่งสามหมื่นเด้อนี่
โอ้ทงหนึ่ง สามสิบพันทงหนึ่ง เขาเจ้าเฮ็ดขึ้น เอารถ ปลาเค็มไข่ โอ้ ใส่กรอกตัวนี้ ใส่กรอกอีสาน ใส่กรอกลาว โอ้แม่นอีหยังกัน
หนัง หนังเค็ม
อันนี้หนังเข้มเลยเนี่ยเนาะ หนังคุ้ยเลยเนาะ
ไปดอน
ไปดอนเนาะ
ไปดำดำนี้ คุยดำ ดำคือดอนแท้
เป็นหนังควายดอนเนาะ น้านี่ ใส่ขี้แกบ โอ้ขายยังวะนะ ตอนสิ้น เอาไม่ได้ปิ้งไก่ โอเค ไปคนเบิ่งแล้วนะ
โดยถ่ายรถไอ้ถ่ายรถ ของธรรมศาสตร์เด้อหักใหม่ๆมา
อ่าตัวเนาะ
ผู้มาน้ำหลังแต่เจ้าของรถ
บ่ได้เบาหวาน
น้ำหลังเจ้าของรถ
ม่วงหอม
มันนอนห่างกันตื่นหัวมันไปปลุกเอา หมู่มาก่อนละหมู่เขาอยู่มาน้ำกันเนี่ย เสื้อขาวนี่ละมาแล้วเจ้าของรถ มันห่างกันตื่น
โอ้ป่ายังนอนป่า กด
ปลากดปลาน้ำเซ่
โอ้ มันมีตู้ในเรา มาขายของมานอนเนาะตู้
แดงมาละมา
แม่มาขายของเนาะเดี๋ยวมานอน
อืมซื้อนะ บีบโหเนี่ยมันมีจ่าย
หมวกป่านะ
ปลูกออกไง ตามการคิดตามการคิดนั่ง
โอ้
เอาได้หลายอยู่แต่ละปีกันแต่ละโลกสองโลกแบบมันได้ขนาดนั้น เขาขายย้อยแบบนี้นะ ยังได้หลาย
ตอนนี้ซื้อ
ได้เลยสามสิบห้า ได้บอก
นี่หยังซื้อหยัง
เห็ดเพาะหนังกบกระปูสิบพันกีบได้ซื้อไข่มดแดง
ซื้อรถซื้อรถ
ถ้าพูดบ่ซื้อบ่ไปสิบพันกีบ
ก็กูนี่ยังหน่อยแท้
เออแนวมัน
ว่า โอ้
ก็ไปกินอยู่เนื้อปวด หาเนี่ยบ่ชื่อบ่เสือพัก
บ่เอาบ่บ่เอา น้อยโพดวะ
ไม่ได้กิน
โอ้เนาะ ตัวอ่อนเด้ ต้นกระปูเรา กระปูยังกระปูหน้าวะ โอ้ตัวที่รอก็มี
กิโล ขาดหนึ่ง สี่สิบ เอามา เสียขี้เลย ไปคั่วคนกิน มันน้อยกู
เป็นอย่างเด็ดพึ่ง
ซื้อให้ชาติจังเมื่อหาใหม่ เมื่อหากับอะไรไก่
ที่มีที่รออยู่
โลละห้าสิบ กิโลละถาดลงห้าสิบสี่สิบไปขาย
บ่เอาบ่
สามอันนี่ก็แสนเก้าไปปนกินเรือ
แสนหนึ่งบ่ได้บ่ไอ้บุญห้าสิบเนี่ย
แสนเก้าขายโอ้ยเพื่อไปคุดได้พอแห้ง
จะมีเนาะยามนี้ก็เนาะ
เออเขาเสียที่เลย
ติดลม
หน่อย
พักอันนี้มันสีคมๆอย่างน้อยเนาะ
มันคมลูกไอ้ชื่อไฟนี่
โอ้
ไฟนี่หมดนี่ สิบห้าพัน
แกงใส่เขียดแซ่บเลย
ชื่อจ้อยเนี่ยนะเจ็บ
เทปมานให้แน่ยังไม่ได้มาน
ชื่อ
ทอนห้าสิบขายเอา
ได้นี่ห้าสิบพัน เขาพูด
เฮ้ยพอ
ซอยแน่
สี่สิบ อันสี่สิบแพงเลย
นี่อันพักอันนี้พ่อ
ซื้อซอยนะแม่
บรุษ
อันนี้เฮ็ดตัดเต้าเลยเนี่ย
สามสิบเบะคอนำไปยังมือเอาเลยเอาซอยดีกว่ามาโอ้โหได้ส่งบ่ฮะเอออ๋อเอาฮะกันดิ
คือรถสัญญา
โอ้แต่กูเกาะเลยนี่ดีกว่าฮะ อ๋อ
เขาจะต้องลุมมัน
โอ้ยสับเดียวคนเดียว
แต่เท่าๆแต่ตั้งลุมมันนะ
เฮ็ดอันนี้เด้
เอาช่วยดีกว่าเฮ็ดเฮ็ดเพาะนี่นะซื้อซอยแน่
เอาเนี่ย ข่าได้เลยเนาะ
บ่แม่นยอดแวง
ยอดแม่งนี่ค่ะ
โอ้ จะแวง ที่เป็นอะไรแบบแวง
หวาน
บ่ แกงสิไก่เนาะ
เออแกงใส่ปลาแห้ง
แซ่บนะ
มันหวานได้ย่ำเบิ้งนะบ่ได้เบื่อดอก
บ่
แล้วก็บุกเกาะช่อง
เอาตัดหน่วยใหญ่
เบอร์ซ้ำหนึ่งตรงนั้น
หอยปลาหอย สแงง
อันนี้ได้หาเองเหรอ เจ้าหาเองเหรอ
หาเอง
บ่
คือเขา ไปหาได้จำนี่เนาะ
แก่แก่บ่จักแก่มาอยู่แล้ว
บ่นี่เด้
นี่เอาอันน้อยๆนี่ให้ข่อยแน่นี่เอาอันน้อย
เด้เฮาตัดหน่วยใหญ่อะแม่เบิ่งแม่
ๆเดี๋ยวตัวใหญ่มันก็แก่นั่นเด้
บ่ได้เฮ็ดมันเป็นอันนี้ได้มันมีใจดำใจขาวได้เฮ็ดใจหาว
เอาลูกน้อยๆมันแกงมันอ่อนแซ่บได้น้อยๆมันใหญ่มันบ่
น้ำไม่อย่างนั้นน่ะมันขึ้นยาวเนี่ย
ทำไม อะไร
เออ
ทำไมเลี้ยงน้อง
โอ้แหนงมันบ่แม่นอมันเนาะ
แหนงแหนง
เออ
แหนงหน่อไม้อันเลี้ยงน้อง
แหนงบ่แม่นอ
พูดขึ้นให้มันเลยยาย
เรา
จะ
ไปใช้รถ
เอาไหม มาคั่วกิน
ไปเอานี่ก็แล้วก็มาจะไปใช้รถมาแล้ว
โอ้โห ถ้าคามก็แม่ก็บ่
กบมา เออเอาสองอันนี้
ไม่งามกระโดด
โอ้แม่ขนุนน่ะ
ไม่ใคร ใครเต็มทอง
โลสไลด์อึ้งนะนางต่อกับมีนะ
โลละแสน
เอาต่อมาแล้ว
ตอนนี้แซ่บไหม เอาน้ำเด่น
อึ้งเท่าไหร่
โล
ละแสนโลละแสน
ไม่หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวย่ำนี่ก็มี
หอย
ถ้าได้ขนม ยังเขาขอ
โอ้มีว่าเขียดแห้งเลยนะ
อึ้งไม่ไข่เด้อ
ตำพึงแช่วะน่ะ
เอ๊ะตัวไข่ที่ไปก็จะบ่เป็น กบโลละเศษ
โลละแสน
อึ้ง
อืม
แต่อึ่งอันนั้นแล้วอึ่งหมวกอันนั้นแล้วบ่มีอึ่งในไทยเนาะ
มันคือตัวน้อยเลย
อืม ไข่อยู่นั่นก่อนก็เลยอึ่งหลวมเลย ขายราคาอึ่งหลวมเลย
โอ้กบกบหน้าเลย โอ้ยกบเลี้ยง เขีย
โลแชร์สองแสน
ส้มหักกันแล้ว
โอ้
ตลาดดงตลาดป่า
โอ้ดอกน้อยครับ
อ่อน
ตลาดดงตลาดป่าพี่น้อง
จานเท่าไรเห็น
เศร้าพันนะ
สามมันห้าสิบ
เออได้อยู่
บอกเออเอา
นั่นแม่ซ้อมให้เรียบร้อยแล้ว
นี่สามมันห้าสิบ
มาลวก
เออเอาบ่
เอาโลด ซ้อมหักแล้ว
เราส่งมาเรียบร้อย
ซ้อมให้เรียบร้อยแล้ว
เอาผักติ๋วใส่ลวกใส่ถ้วย
อืม ไปซื้อสามสิบเราสามสิบห้าไปได้ห้าพัน ไปได้ห้าพันสิบ
นี่ใครกัน
ไปป่นใส่กิโลนี่ กิโลละห้าสิบกิโล ใส่ขี้ให้เรียบร้อย
ช่างมีเนาะกิโลยามนี้
เออ
นี่ไงฝนตกครบปี
นี่ฮะเออขอบใจ
เอาอึ่งกันเลย
เอาแม่เห็ดนะ
เอออึ่งซ้ำอึ่งนะคะ
มีอึ่งตัวนี้ฮันก็
เอาไว้ยังเนี่ย
อันนี้บ่
อืมเห็ดบด
ครับ
อันนี้บ่
อ่อนๆเลยนี่เห็ดหามาใหม่ๆเห็ดธรรมชาติได้บ่แม่นเห็ดปลูกได้
เห็ดบด เห็ดบดธรรมชาติ
อืม
อ่ะขั้นเอาไว้กินมื้ออื่นก็ได้ปาดแลนหนึ่งไว้เนาะ
เออ
ซ้อมเมื่อซ้อมตีนใส่ตู้เย็นไว้กินโดนก็ได้
เอาไว้กินมือใหม่ไปแล้วมือแรงเดี๋ยวไม่กินเนาะเขาเอาป่ามากิน
กินปลาเลยเนาะ
เออบ่เอาเฮาซื้อมาเนี่ยไว้กินมื้ออื่นน้ำ
เมื่อจะตัดตีนแล้วจะก็
เออกินมือใหม่เลย
ใส่ตู้เย็นไว้
สี่สิบก็บ่ได้
คือบ่เอาอันนี้คือบ่เอาอันนี้แต่ไม่ได้เอาอ่ะ
ได้มินๆเลยได้จานละห้าสิบเขาใส่หลายแล้ว
ถ้าเราว่าคือแพงก็ได้
แพงเหรอ หรือว่า
อืม
เท่าไหร่อันนี้
สี่สิบเอาสามสิบห้าสามสิบห้าก็ได้ห้าพันไปซื้อสามสิบ
สามสิบช้าเลย
ซื้อนำกันละสามสิบ
เอาซื้อเปล่าก็ได้มันน้อย
เอาดอกหลายๆนี่ฮะ มาสามสิบก็สิขายเจ้ากินตัวเดียวสามสิบ เฮ็ดบดนี่ไปแกงละอ่อนทางไหนพี่น้องน้ำยาน้ำใส่
โอ้เขียดอะไรก็มีเนาะ โอ้มันเขียดนี่เนี่ย
เออเขียนเหลืองนะฮะ
โอ้เขียดเหลือง
ซ้อมดอกกระเจียวใส่แม่นะลูก
โอ้
ตัวบะซ้อมมันขายยาก
โมันห้องโอเคโอเค มันห้องบ่ดังมันต้องห้องกันนี่เนาะ
ที่เราเอาเมื่อกี้นี่
ตัวน้อยๆไม่ใครเนาะ
มีจะได้แสนห้านะบ่มีไข่
แสนนึงก็ได้นะบ่ห้าก็ได้
นะ
ใช้แสนหนึ่งเลย
มีไข่นะ
บ่มีตัวนั้นตัวผู้เอา
เลือกเอาได้
เลือกกับบ่มีตัวนั้นเขาเลือกมาพี่หมดละตัวแม่
พ่อก็มี
บ่มี
มีไข่นะ
บ่
ตัวบ่ไม่ไข่นั่นมันแค่
เออเฮาก็เดี๋ยวเฮามา
ตะปูแล้วก็มี
ไม่ค่อยเอาให้เราเลยนะ
เจ้าจะมาขายเบิด ตะปูปลา
บ่มีเอาเลือกมาพี่หมดแล้ว
เลือกรู้สิเจ้าเอาตัวไข่ในนี่รถแสนก็ได้
อ่า บ่ได้แสนนึงก็ครึ่งนึง
แสนนึงก็ได้
ก็ครึ่งนึงครึ่งโล
แสนหนึ่งกับครึ่งนึง
นอสามขีด
แสนหนึ่งกับครึ่งโล
เนี่ยมันบ่ได้ฉัน
เป็นอย่างไร
เอาตัวเหี้ยมาขาย
เงินเลือกไปคอยแม่น่ะตัวไข่เด้อตัวไข่
ไข่เลยเนี่ยน้อยจะไข่หนึ่งแม่
เอาตัวเหี้ยเนาะ
ใช้มาเชนนึงก็ได้
แสนนึงก็ครึ่งโล บ่เป็นได้โลนึงได้
แสนหนึ่งก็ได้ครึ่งโล
เออ
ทำบุญ
ได้เลย
ทำบุญชุด
โลนึงเลยป่ะ
โลนึงนะ
โอ้ในเขียด
หลายคน
เขียดขี้โม่
นะ
เขียดขี้โม่
เลือกไข่ คนไข่บ่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็มา
ไข่
เนาะ
มามันจะป้อง
เขียดป้อง
ก็ครับ
เออ
ก็คำแน่ตะปองแน่
ได้แล้วเหลืออะไรเดี๋ยวมันจะยัดใส่
หมอนี่เนาะของไอ้แก๊กไอ้แก๊ก
เดิมอีกตัวนะมาเราบอกเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่ง เอาตัวเดียว
เด้อพี่น้อง เบิ่ง อันนี้พอ
อันเนี้ยที่ชอบโบ
มันเป็นน้ำเดือดสิบเอ็ดสิบสอง
มันเป็น
ยังเหลือเนี่ย นี่มันเป็น
Give a